หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ อ่านให้แม่ฟัง วันนี้เราจะมาอ่านบทที่ 5 กันค่ะเด็กๆ อ้าวดูนะคะ บทที่ 5 สระอึ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งนะคะคำนี้อ่านว่าหนึ่ง หนึ่งสะกดว่าหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สออึกอศึกสออาสาศึกษา ออึดออึดออะดออัดอึดอัด คออีดอคิดถออึงอถึงคิดถึง ตออึกอตึกถอแอวอแถวตึกแถว รออะงอรังผออึงอผึงไม้โทพึ่ง รังผึ้ง รออูรูไม้โทรู้สออึกอศึกรู้สึก ขออาขาไม้โทข้าสออึกอศึกข้าศึก บออึพอพึม พออำพำพึมพำ บอแอบอแบบฝออึกอฝึกหออะดอหัด แบบฝึกหัด เมื่อตะกี้นะคะครูยาอ่าน สะกดคำต่อไปถ้าอ่านเป็นคำไปเลยนะคะ อ่านคำจากภาพ1ศึกษา อึดอัด คิดถึง ตึกแถว รังผึ้ง รู้สึก ข้าศึก พึมพำ แบบฝึกหัด ครูยาขอให้เด็กๆนะคะ อ่านนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ บทที่ 5 คำที่ผสมด้วยสระอึค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ